สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ TapCoin แนะนำบ่อย รีวิวบ่อย อัปเดตบ่อย แต่ว่าก็ยังเป็นอีกแอปหนึ่งที่ หลายคนยังไม่มี หลายคนมี ใครที่ยังไม่มี TapCoin แล้วอยากจะหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ TapCoin ไม่ยาก ดาวน์โหลดแอปมากดติดตั้ง ล็อกอิน แล้วก็ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ออกตัวกันเลยว่าไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ย การถอนเงินของเขามันยังมี 1 บาทอยู่ไหม แต่ถ้าไม่มีก็สามารถเล่นแล้วก็สะสมยอด แล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะสอนการแลกของรางวัลของ TapCoin ให้นะคะ แอปนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีมานานนะคะ มีมานานจริงๆ แต่ว่า เขาก็ยังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ การถอนเงิน การถอนเมนูถอนตรงนี้ ในการถอนเงินของ TapCoin นะคะ ของคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าของนุชมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ 200 บาท แล้วก็สูงสุดในการ แลกจะอยู่ที่ 1,000 บาท นี่ 200 ยอด 200 กับ 500 เราสามารถเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เติม หลายคนเลือกที่จะถอนเงินเข้า True Money Wallet มากกว่า การถอนเงินก็คือให้เราเลือกจำนวนเงินที่เราอยากจะถอน เสร็จแล้วให้เราเลือกตรงนี้ด้วยนะ ช่องทาง หลังจากนั้นกดที่คำว่าถอน สำหรับคนที่ถอนครั้งแรก เขาจะให้เราใส่ OTP ซึ่ง OTP ก็คือเบอร์ที่เราได้ทำการ ผูกไว้กับ True Money Wallet ดีกว่า เพราะว่าเขาจะโอนเงินเข้า True Money Wallet นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้แคปชั่นตรงนี้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็กดนำไปใช้ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกการใส่เบอร์สำคัญ เพราะว่าถ้าเราใส่เบอร์ผิดหรือใส่เบอร์มั่วๆเราก็จะไม่ได้รับเงิน อันนี้คือบันทึกการถอนสถานะคือรอการตรวจสอบ อันนี้คือยอดการถอนทั้งหมด นี่ นะ คือ ไม่รู้จะบอกไง คือเมื่อก่อนมันจะมีโค้ดอั่งเปามาแจกนุชก็หาโค้ดอั่งเปามาแจกให้เรื่อยๆ แต่ว่าหลังๆนี้แอดมินเขาไม่มีโค้ดอั่งเปาของ TapCoin มาให้ เขาจะมีของ Xworld มาให้แทน ก็เลยแจกของ Xworld ไปในคลิปก่อนหน้าโน้นนะคะ ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมของ TapCoin ก็คือการดาวน์โหลดแอปพวกนี้มาเล่น นี่ คะแนนก็ตามนี้ นี่ เล่นไปสะสมไปนะคะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ตอนนี้ในแอป True Money Wallet มีแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะคะ นี่มีการเติมเงินสำเร็จ 200 บาทผ่าน Player Max เดี๋ยวจะพาไปในแอป True Money Wallet นะคะ ว่ามันมียอดเข้าจริงไหม กดถอนแล้วก็รอเงินเข้า ระยะเวลาที่เงินเข้าของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนก็ได้ไว อย่างคนนู้นได้ไว บางคนก็ได้ช้า บางคนรอ 3 วัน 5 วันประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมเขาก็จ่ายนะ จ่ายดีจ่ายปกติเหมือนเดิม นี่ค่ะ Player Max 200 บาท ไม่ต้องลงทุน ไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครยังไม่มีลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครอยากจะแนะนำเพื่อนเมนูการเชิญเพื่อนตรงนี้ เราก็สามารถไปกดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมก็ตามนี้นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ดาวน์โหลดแอปเกมพวกนี้มาเล่นแล้วเราก็จะได้รับ coin ตามที่เขากำหนด ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาอัปเดตแท็บ coin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ